สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภาศรีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะประเด็นถอดสลักในคืนนี้ค่ะเข้ากับสถานการณ์อย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการชุมนุมของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะซึ่งตอนนี้เชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านก็กำลังติดตามดูสถานการณ์แล้วก็ติดตามดูข่าวกันอยู่ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะทางรัฐบาลเองก็ได้มีมตินะคะในส่วนคอรอมอในการที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากับปัจจัยค่าการผลิตเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทต่อหนึ่งไร่ครอบครัวละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่เป็นระยะเวลานานถึง เจ็ด เดือนในส่วนของฤดูกาลเปิดกรีดยางซึ่งแน่นอนค่ะว่ากลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางพาราส่วนใหญ่นั้นเห็นด้วยแต่ก็มีบางกลุ่มนะคะที่ไม่เห็นด้วยนะคะกับมตินี้ก็ทำให้มีการกลับมาชุมนุมแล้วก็ปิดถนนอีกดังนั้นเราจะมาตรวจสอบดูสถานการณ์ล่าสุดกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะท่านพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องค่ะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วท่านยังเป็นกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการแก้ไขปัญหายางพาราอีกด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะเราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะประเด็นในวันนี้น่าติดตามอย่างมากซึ่งถือว่าพี่น้องคนไทยก็ยังคงติดตามดูสถานการณ์กันอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชุมนุมนะคะของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องนี้ได้สร้างความเสียหายต่อภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศอย่างไรและรวมไปถึงนะคะสถานการณ์ต่อไปนั้นจะมีการประเมินสถานการณ์ต่อไปเช่นไรวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วค่ะเวลามีประเด็นร้อนๆท่านเองก็จะมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับรายการของเรามาโดยตลอดนะคะขอต้อนรับค่ะท่านพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและอีกหนึ่งตำแหน่งของท่านก็คือกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการแก้ไขปัญหายางพาราสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณจิรภาสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสถานการณ์ร้อนเหมือนกันนะคะแล้วก็หลายคนก็กำลังจับตามองกันอยู่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะลงเอยอย่างไรนะคะท่านเอาสถานการณ์ตอนนี้นะคะในส่วนของอำเภอชะอวดที่บริเวณแยกควนหนองหงกันก่อนเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางเป็นอย่างไรคะท่าน
ครับ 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 ครับสถานการณ์ณเวลานี้นะครับตั้งแต่ใช้คำว่าตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์ที่
ค่ะ
แยกควนหนองหงส์อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชกลุ่มเกษตรกรที่ เรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือในสิ่งที่เขาต้องการ กับกลุ่มวัยรุ่น ประมาณ สองถึงสามร้อย คน ก็ได้มีการปิดถนน แล้วก็ยึดพื้นที่หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปยึดพื้นที่เมื่อตอนเช้านะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ก็มีการ เคลื่อนพลมาแล้วก็มาปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเวลาประมาณสัก
ค่ะ
สิบสามนาฬิกาสี่สิบ หรือเวลา สิบสี่นาฬิกาก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้รับบาดเจ็บส่วนหนึ่งจากการที่กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวใช้หนังสติ๊ก ประกอบด้วยลูกแก้วบ้างน็อตเหล็กบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ระเบิดน้ำมันซึ่งบรรจุใส่ขวดแล้วก็เผาขว้างใส่ตำรวจนะครับ
ค่ะ
เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตา เพื่อจะ
อืม
ยับยั้งการดำเนินการของกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว
ค่ะ
เมื่อหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นว่ารุนแรงก็พยายามถอยเมื่อถอยออกตรงนั้นแหละครับ เป็นเหตุให้กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ เข้าไปยึดรถของตำรวจที่จอดอยู่บริเวณใกล้เคียง
ค่ะ
แล้วก็เผารถของตำรวจไปรวมทั้งสิ้นประมาณสี่คัน
อือฮึ
แล้วก็รวมจากนั้นก็มีรถชาวบ้านได้รับความเสียหายอีกประมาณแปดคัน
ค่ะ
นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆที่ได้รับบาดเจ็บนั้นอยู่ประมาณเจ็ดสิบคน บาดเจ็บที่ต้องส่งบานให้หมอรักษาหรือต้องเย็บแผลและทำแผลต่างๆก็ประมาณสี่คน
ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นเรื่องของโดนน้ำน้ำกรดนะครับ น้ำกรดคือน้ำส้มค่ายางนะครับ ที่ขว้างใส่ตำรวจ และมีประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้รับผลกระทบบ้างเพียงสัก สามสี่ รายนะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเหตุการณ์นี้ทางตำรวจไม่อยากให้เกิดความรุนแรง
ค่ะ
ก็เลยถอยออกมานะครับ
อืม
ขณะนี้เส้นทางการจราจรทุกฝ่ายทุกส่วนทั้งขาขึ้นขาล่องก็ปิดโดยสนิท แต่ปัญหาการจราจรในเขตจุดจุดจุดประท้วงนะครับ
ค่ะ
สามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางได้นะครับ โดยใช้เข้าไปสู่เส้นอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็ถนนเลียบเลียบริมชายทะเลไปสู่อำเภอหัวไทรแล้วก็เข้าสู่สงขลาได้
ค่ะ
ในส่วนขา ขาขึ้นก็เช่นเดียวกัน ก็สามารถแยกไปสู่ อำเภอทุ่งสงได้ในทางสายของตำบลน้ำตกตำบลขปาง ก็สามารถหลีกเลี่ยงได้ไม่เป็นอัมพาตครับ
ค่ะ ค่ะก็คือยังสามารถที่จะเดินทางได้แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการเดินทางเพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็แน่นอนอยู่แล้วก็จะต้องทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มอื่นๆด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับที่ให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ค่ะ
ทางจังหวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ไม่เป็นตำรวจพื้นที่ตำรวจทางหลวงตำรวจสันติบาลและก็ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนอำนวยความสะดวกทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
ค่ะ
การจราจรเริ่มปิดจริงๆก็ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อมีการ ยันกันหรือมีการเคลื่อนไหวกันระหว่างผู้ต่อต้านหรือผู้เรียกร้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักษาในพื้นที่นะครับ
ค่ะนะคะคือที่ผ่านมาจริงๆแล้วนี่นะคะมติของครม.เองก็เห็นชอบตามข้อเสนอของคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.ในการที่จะช่วยเหลือปัจจัยทางด้านผลผลิตนะคะไร่ละถึง
ครับ ครับ ครับ
ส สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ครอบครัวละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ เจ็ด
ครับ
เดือนเลยของฤดูการเปิดหน้ากรีดยาง
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเกษตรกรสวนยางพาราเห็นด้วย
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
แต่ทำไมบางกลุ่มถึงยังคงออกมาคัดค้านแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ส่วนใหญ่เกษตรกรที่ทำสวนยางพารานะครับ ไม่ว่าจะรายย่อยก็ตามที่มีพื้นที่จำนวนไม่มากนัก
ค่ะ
แล้วเกษตรกรที่มีพื้นที่มาก ในประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อได้สรุปแล้วตัวเลขนะครับ น่าจะประเมินได้ว่า ห้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นไปเนี่ยพอใจ
ค่ะ
นะครับ พอใจ แต่มีเจ้าหน้าที่หรือมีเกษตรกรบางคนบางกลุ่มเท่านั้นที่ไม่พอใจในข้อนี้นะครับ ด้วยเหตุผลหลายๆประการนะครับ เนื่องจากว่ากลุ่มคนพวกนี้บางครั้งเนี่ยอยู่ในกลุ่มของนายทุน ซึ่งเป็นธุรกิจการค้ายางพาราบ้างก็มี
ค่ะ
แล้วก็บางคนบางกลุ่มนั้นก็เป็นแกนนำหรือเป็นฐานของการเมืองในพื้นที่ในท้องถิ่นบ้าง เมื่อทางการเมืองมีปัญหานะครับ
อืม
ในสิ่งนี้ก็เป็นฐานของการเมืองโดยเฉพาะในส่วนหนึ่งในการในการเรียกร้องนะครับ
ค่ะ
เพราะในส่วนเรียกร้องตรงนี้นะครับ ดูได้จากการเจรจาสองครั้งหรือสามครั้ง
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายที่สุดก็คือเมื่อวันที่หกกันยา
ค่ะ
ที่ทางฝ่ายท่านรองนายกรัฐมนตรีคือท่านพลเอกประชาพรหมนอกพร้อมด้วยคณะรวมทั้งผมและรองนายกอีกสองท่าน คือท่านรองนายกกิติรัตน์และนายกยุคนก็ไปทำการชี้แจง
ค่ะ
ข้อมูลต่างๆ ว่ามติครม.เนี่ยต่อไปจะต้องดำเนินการอย่างไรต่างๆนะครับ และหลังจากนั้นก็มาเข้าสู่มติครม.ก็เป็นเหตุให้ให้ไม่พอใจ
อืม
จากวันที่หกไม่พอใจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มีการเจรจากันต่อนะครับ เรียกร้องสุดท้ายวันที่สิบสี่ผมก็เดินทางลงไปนะครับ เมื่อวันที่สิบสี่ก็ทางฝ่ายกลุ่มเกษตรกร กลุ่มนายอำนวย กลุ่มนายสัญญา กลุ่มนายกาดบัณฑิตพวกนี้ก็ก็เรียกร้องผมก็ไป
ค่ะ
ไปเพื่อทำข้อตกลงในบางสิ่งบางอย่างที่เราพูดคุยค้างไว้นะครับ ปรากฏว่าเมื่อพอเราพูดเกินไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวละครหรือเกษตรกรอื่นๆเข้ามาเพิ่ม
เข้ามาเสริมอีก
โดยที่ไม่ได้รับเชิญนะครับ และส่วนหนึ่งก็อ้างว่าเป็นตัวแทนของจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ในภาคใต้ ก็เรียกร้องยืดข้อเงื่อนไขไปอีกนะครับ
ค่ะ
เรียกร้องเงื่อนไขต่อไปอีก เรียกร้องในประเด็นหลายสิ่งที่ไม่สามารถจะดำเนินการได้ตามนั้น หรือดำเนินการตามนั้นแล้วจุดเรียกร้องก็ยังต้องก้าวล่วงต่อไปอีก
อืมค่ะ
เพราะในส่วนลักษณะของการพูดคุยในการทำข้อตกลงเนี่ยก็ไม่สามารถจะหาจุดยุติกันได้นะครับ เป็นเหตุให้กลุ่มเกษตรกรที่ได้รับได้รับมอบแนวคิดนะครับ หรือว่าได้ยุยงปลุกปั่นมาให้เกิดความวุ่นวาย
ค่ะ
ก็ถ่ายทอดต่อไปยังกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ ว่าในการเจรจาเนี่ยไม่มีไม่มีการเจรจาไม่สามารถลงลงนามกันได้ในข้อตกลง
ค่ะ
ซึ่งข้อเท็จจริงเราดำเนินการได้ลงกันได้แต่ถูกบิดเบือนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การเจรจาเรียกร้องในขณะนั้นก็ถูกบิดเบือนอีกเช่นเดียวกันหลาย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 ประเด็น
อืม
เมื่อจากวันที่สิบสี่นะตอนตอนกลางวันตอนบ่าย ก็เป็นเหตุให้เกษตรกรบางคนที่เป็นแนวร่วมเขาอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เคลื่อนไหว
ค่ะ
ใช้คำว่าเวทีเปิดเสวนา นะครับเสวนาความจริงในพื้นที่นะครับก็เอาสิ่งที่เราพูดคุยไปขยายความแต่ขยายความในข้อที่ไม่เป็นความจริงทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าข้อมูลถูกบิดเบือน
ถูกต้องครับ
จากมติของคอรอมอที่ลงไปสู่พี่น้องประชาชนชาวสวนยางเนี่ยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเขาพูดว่าหนึ่ง พื้นที่เกษตรกรปลูกยางนะครับไม่ว่าจะมีเอกสารสิทธิ์หรือไม่เอกสารสิทธิ์เนี่ยต้องได้รับการชดเชยช่วยเหลือจากเกษตรกรเขาเรียกร้องชัดเจนก็บอก
ค่ะ
ยางพาราทุกต้นที่ปลูกในเมืองไทยหรือในประเทศไทยต้องรับการดูแล
ค่ะ
ในส่วนของเรื่อง สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทก็เช่นเดียวกันมีแค่นี้ไอ้เก้าสิบ บาทในรัฐบาลไม่พูดถึงละทั้งทั้งที่เก้าสิบ
อืม
บาทก็ยังพูดถึง
ค่ะ
การชดเชยในส่วนนี้ก็ยังพูดถึงนะครับในส่วนหนึ่งแล้วก็จากรายครัวครอบครัวก็มาเป็นรายบุคคล
อืม แต่ว่าจริงๆแล้วคือ
นะครับในส่วนนี้จริงๆก็คือในสิ่งที่รัฐให้อยู่แล้วแหละครับในส่วนหนึ่งนะครับในส่วนนี้แล้วก็สิ่งที่ไม่สามารถให้ได้ดำเนินการผมไปเจรจาเรื่องเรื่องยางพาราเขาก็เอาเรื่องของปาล์มน้ำมันครับไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ยืนยันบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องประกันราคาเมื่อครบเจ็ดเดือนแล้วให้ได้ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตามที่เขาเรียกร้อง
ม ค่ะ โอ้
นะครับนี่คือสิ่งที่ไม่สามารถใช้ได้ครับ
ค่ะ ก็ ค่ะ นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนะคะ เรื่องราว สถานการณ์ความร้อนแรงนะคะ ยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกันต่อสักครู่ค่ะ
จังหวัดนนทบุรีได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านการทำสวนผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนนนทบุรี แต่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดมหาอุทกภัย แม้พื้นที่นครนนท์จะไม่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากปัญหาน้ำท่วม แต่ก็มีบางส่วนได้รับความเสียหาย ทำลายภูมิทัศน์ด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตร รวมทั้งไม้ผลไม้ประดับต้นไม้ต่างๆ เพราะนอกจากรากจะได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมแล้ว ยังมีกาฝากเกาะกินน้ำเลี้ยงจากลำต้น ทำให้ต้องยืนต้นตายเป็นจำนวนมาก เทศบาลนครนนทบุรีจึงพยายามเสริมสร้างและฟื้นฟูสิ่งต่างๆ ให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็ว เทศบาลนครนนทบุรีจึงร่วมกับการไฟฟ้านครหลวง และสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรี จัดโครงการกาฝากแลกไข่ โดยมีนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี เป็นประธานเปิดศูนย์รับแลกกาฝาก โดยมุ่งรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแลต้นไม้ และกำจัดกาฝาก วัชพืชที่เป็นโทษต่อต้นไม้ บริเวณพื้นที่สาธารณะในเขตเทศบาล เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อมด้านการเกษตรของนนทบุรี ซึ่งประชาชนสามารถนำกาฝากมาแลกไข่ไก่กลับไปปรุงอาหาร โดยนำกาฝาก สาม กิโลกรัม มาแลกไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง ทั้งนี้นอกจากเปิดศูนย์รับแลกกาฝากแล้ว ยังได้จัดทีมเจ้าหน้าที่ออกตัดแต่งต้นไม้ บริเวณริมถนนและพื้นที่สาธารณะ ซึ่งเมื่อได้กาฝากมาแล้ว ทางสำนักงานการช่างจะทำการย่อยสลายกาฝากทั้งหมดไปทำเป็นปุ๋ยชีวภาพต่อไป การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ของเทศบาลนครนนทบุรี มุ่งหวังปลุกจิตสำนึกคนในพื้นที่ หันมาดูแลต้นไม้ที่อยู่ภายในบริเวณบ้าน พื้นที่สาธารณะ พื้นที่การเกษตร ให้ปลอดจากวัชพืชที่ทำความเสียหายให้กับต้นไม้ เรียกว่าเป็นโครงการร่วมด้วยช่วยกันทั้งสองฝ่าย ช่วยกันสร้างเมืองน่าอยู่ด้วยสองมือเราทุกคนค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือน จากธนาคารออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า